สะท้องเลยนะฮะมาทอาแพตังฮัาแพาสลีดฮะเราได้วขอละแบงูมาสลีสลีสลีฮะเราได้แล้วนะนติก็ไปเองป่า้ายนั่นขอบใจพี <ade> ่อวันเดขอบใจเดอ่มเออเออดวเอเรเสีย nah, นีเปลี่ยนแบงนีเด้อ

น,น้องมุกไปยู่นี่มกไปยป,ไป,ป้าแล้วเออแต่ป้าก็ไ,ปปาาไม่ได้กินขนมเน,นาะ,ะไกเด้อเฮรยเาแล้วไกเด้อแอันนี้แม่จะค้อง้องนานลีนะ่โเออเออเอออกินนืน้อกินอันนให้เราเห้เอาเองเราป้า,า,าหเหอย่าง มังเงาะกับอันนั้นนะมังเงาะกับอันแตะไกลกินกับข้าวเด้ออ่ะสบายใจมาชมเนาะคิดไม่ต้องอ่ามาจ่ายเครื่องก็เจ้าก่อนโอ้โอูสเสีอสีงามแท้ เขาไม่เปลี่ยนเสื้อแล้วนี่เปลี่ยนเบืองเราหนี่โอ้ยเห็นตรงเสื้อทางปีนเหรอโอ้โหตีปะไรเขาเนาะบนรถไปบอไรจับเอาฟิปลงให้ได้เฮ้ยอย่าดูที่บ่อลงเถอะปะให้บ่อลงหน่อยก่อน เทียบขยะกันเอาะทำปนหเเราลงเองขาเรามากรอลงบ่อมากลับคืนไม่้อดอ้มันเออย่งรถเทียมเยนี่ยป่ก็รถทียมขยะปดูกไดกินปุกออือใหญ่ฮเผาเท่าได้ไม่เท่าแผลได้ปันกันฟุ้นเล็กฟุ้น้อยไปเนาะ ต้องพี่อาวันเพิ่นฟากมาให้กับรถทิพ์เด้แต่รถทิพ์แถบ่ลงเธอฮะบานูนมาเอาเองเป็นข้องบานูนกินต้มเมียุนี่มัมง,งม่วีางไปบอกไปเนี่ยตปกกไปติ โอ้ยขึ้นยาก้ใคดยหนักได้สะท้องเลยนะฮมาท่าแพตงหแพออสลีดหเราไดแล้วสิมาซื่อไหนมาท่าแพตขอระเบียบพิ่นไมสลีสลีสลีเราได้้นติ๋วไปเอียงาันยาเลยอ่า เอาตับไก่ตับไข่นี่ก็ตับไก่นันแทบเอาหรอกแชมูน่ะยแชมูไมเท่ามีพี่อนเลอืมไอนมน้ำอยู่นี่แล้วเนาะเอออ้ชฮะไม่เท่ามีแต่หาคนเนาะเออเน่ครับ กับใครทั้งเราเลยไปเท่ามีเ yeah. ก็บม yes. ูอท <Aww. S 1> <couples. S 2> ่นไอ้ยงมาไว้ลุกเอามะมัยไว้กินขนมไว้ขึ้นมาใหญ่ขอบใจป้าวันเด้์ขอบใจพี่อวันเด้์เท่ามี้อภินาถกองนี้ขอบใจเด้อขอบใจพี่อวันเด้์เนี้ยขอบใจพี่อวันเด้์ขอบใจเด้อพ่าไหม

พราจันอยู่คนเดียวนะหงอนหงอเก็บมุ้งหจันนะเออมาเอาไปให้กินน้ำมกินเร้อเอาขอบใจเดี๋เอาสลรอเปเส้นหน่งเลยเอขอบใจเดขอบใจเฮียัยเดไปดุ้เอานกับขาบุรี่เด้อสลีนึ่งเอาแบ่นกัน กินเดูแซบบอปบัอ่งากิขกนาะเห็ดมันอะีซิดมืออ้ซิดแท้ประดุกในซิดเนี่ยไปเอาไปใส่ลำนะห้าสเต็กเอาไปปล๋ยไร่ให้เราเฮ็ดหาสตกเ็ดอือยาต่บุเฮ็ดให้เราเออเอาม้ยะยเราเอามาอือเราจะคอยดันเอาหาสตกออกไปอย่าให้เราไปข้างเอาไปใ เหตุผลเราเราเรื่องเราลืมแดดหน่อยนะฮะเราเห็้เราเองซะเพราะนั้นเดี๋ยวใครมาสัแต็งเราค่อยมาปั่นกันกินเอาเนี่ยฮะไม่เท่าเ็ดเนี่ยต่าอะไรแล้วไม่เท่าเพ็ดมาทุูกถ้าตรงไปให้ ฮัฟว่าไรเดอ้อเด้นี่เดอ้อโด๋วเนี่ยสร้างว่าเนี่ยงามเด็ดขดงามเด็ดเนาะคนงามตลอดกาลเลยงามขมูนนะบ้าน <c oughs> เนี่ยปั่นกันเอาไอ้ลอดอ่ะนั่งไปไอ้ตะเกียบไปเขี้ยบ้าลอดเขี้ยบ้าเหี้ยไหมเขี้ยบ้ามาทางนี้โอ้เอา้าเอา๊ะ <c oughs> <c oughs> ไปไปเฮยังไปยังโอ้ยมาอยู่ไก่เข้าไปอยากขนมก้อนอยู่พุ่นตัวเองบาได้กินเข้าไปพูดไปทางนั้นพูดไปห้แม่พุ่หน่อยไอ้ยุท่าก็สน่ะหนึ่งลุงเดี๋ยวคเข้ามาท่าแพจกันเออขึ้นมาเด้อเข้าใจเด้อเข้าใจได้ไหมเข้าใจเด้อเออกินนึงกินอันไหน

Hang oni, áo Nakatom kim suy non, jacket tom. Hu đã bay, ông bay. Hu kampampong an ninh, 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 เก่งเอ่อไปเนี่ยขึ้นเพื่อนพุ่นเก่ง <c oughs> แล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นไปเอาคนน้ำน้ำปลาเกลียวไปไหลหล่ออีนึงสลีสลีพลาเกลือปูกันแนวกินบ่เดี๋ยวนึงอะปลาปกลือข้าวสามือนัานนะสลีนะ่ะยังบ่ไปปูข้าวแดง <c oughs> โอ้สุขานโอ้เขาก็มาขี้ขาดไล่โอ้เข้นน้อาไปเขาาก็ว่โอ้ขอี้ขาดน่ะ <c oughs> นไล่กคนเห็ุตัวเองบ่ไป

กมีกระสอบนี่ได้บังแคกินหรอเนี่ยเนี่เอ้าเออเอาไอรอเอาไอรอูตึมก้นถูถูไหมถูก้นเอาก้นเออเอ้าุเข้าใจเด้อบอเดบจากเือปาเปลหรือไ่เนี่ยเป็นปากึกนติกหนอ เบาดเอของกินาไวเขียได้ปินเหีนออเยนไมม่เนไิน้ลูกังมาอกินเอมาเราได้มาให้ได้แล้ววันนี้หมดแล้วงบหมดเหลือเท่าน้อย มมเฮนะ้ยังอีเข้าเอาหนี่เออเออเข้าเดีห้อมดีป่ะเห็นแ้เท้าจันเออเท้าแพทก็ชมเนี่ย ขอนมขอดมอีกขอนมกินเด้อหมูแก่สาม,มานาะหมูแม่ไว้แกะให้เอา้า

เผ็ดน,นิดนึงวะนี่นะเออเอานากินอีกเท่าจานกันแกับพนมันไล่คนเดยเลน,นั่ง่บยูจกคนไ้ฮักนะผู้ชายเด้บยู่กับัดก่อนด้อูกับไร้กิน เพราะจัดในเมียนเครื่องเอ้าเข่าป้าเห็ดยังเอ้ามัเงาะกับอันนั้นอ่ะมังเงาะกับอันตะไก่กินกับเขาเด้อฮะนะกินกับเขาเอ่อเผื่อหนอกางมุงบ่บ่กางมุงบ่จะก็นอนกางมุงบ่กางไหนอ๋อกูไปแล้ว เราจัดในโซมหรอคนที่ก hey, ินง่ายยอง่ายที่สุดแนวมีเขียบมู่เด้อเมีเข็บมู่นี้อันนี้นี่กับเขาเด้อเนี่ยเด้อเขาอันนี้กับเขาเนี่ยมังเงาะในตางห้างไยมังงาะกินแดงกับผู้ท่องหน่อยนึงเอากินเสร็จเด้อยเสร็จเด้อโอ้ยคุณปะยุทเนาะคุณไปใส่ ไปป้าอเอาที่ไปนน้าเออสี่ห้ามาือเรามาโอเคเอาใหญ่ให้กันครบกันละส่วนล่งนันเทะประนุนได้รถทิพและถ้าประนุนมาถ้าบบมาจะเอาคืนเอากลับไปก่อน bỏ lại lúc thì mình phá bao lại vậy à mà là cái gì hay một bên hàng can kim khóc không nè cho nén khâu bao Nó đây là khó Thông xây cửa gì nhung à han sẽ khó chào à hắn ơi nó là người đi đẹp rồi đấy Hiu khói đeo đấy, miên kim sung kiếm bụng miên kim hao tay a khói ninh lần nè tân ninh yên nướng nào nè oh honey bụng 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 bụ bụ Mà ở đây. ní mì lên nén nén này nén nén nè, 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 nè. Nè. Phần nén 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 nè. nén cho nén đi. nén cắt nén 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 ข้างหน้าไก่เนาะตับไก่้ขาเจ้าก็มักกินอยู่เก็บเขานี่มันเนี่ยอืมนาะสงสารนันเป้าเาก็บมาโดยเดินกระพาะโดยมีหาหนะ้าข้าเจ้ากินกับออกมากับนี่แล้วเนาะขาเจ้าจก็กินผักกินงย่างไปมันก็ก็ยังนันยู่เนาะอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินเทนึงส่องเท้อบางทีกับบัวบ๊วนำกับบัวทันเลยเนาะนันเป้าปบัวนำทันก็นได้ซื้อมาเนาะบทันก็นได้ผัดมันข้นร้าเลยเนาะ ทีกับบุทรงประทันแทนเนะาะไล่เวียกไล่งานเด้์ฮะนอกทุกคนนอ้องที่าคลิปนี้กะสจลากัไปเพียงคนนั้นเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปหรับคลิปนี้ก็กลากลัวมาสบายดี